ครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 ในนามสภาเทศบาลนครลำปาง ขอต้อนรับทุกท่านที่มาร่วมและรับฟังการประชุม
ขออนุญาตเรียนแจ้งประกาศสภาเทศบาลนครลำปางดังต่อไปนี้ ประกาศสภาเทศบาลนครลำปางเรื่องและประกาศสภาเทศบาลนครลำปางเรื่อง กำหนดสมัยประชุมสามัญประจำปี 2568
วันที่ 4 มิถุนายน พ.ศ. 2568 ไปแล้วนั้น กระผม นายปุณณสิน มณีนันท์ ผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครลำปาง นายปุณณสิน มณีนันท์ ในฐานะนายกเทศมนตรีนครลำปาง ได้กำหนดแนวทางและนโยบายการบริหารราชการ โดยยึดมั่น การปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการบริหารจัดการท้องถิ่น เพื่อความก้าวหน้าของเทศบาลนครลำปาง การเลือกตั้งนายกเทศมนตรี กระผม นายปุณณสิน มณีนันท์ นายกเทศมนตรีนครลำปาง ขอแถลงต่อสภา เทศบาลนครลำปางเพื่อให้ทราบถึงความมุ่ง สานพลังสังคม สร้างเสริมคุณภาพชีวิต ลดความเหลื่อมล้ำ ส่งเสริมความเสมอภาคเท่าเทียมกันให้แก่ประชาชนอย่างทั่วถึง